สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงในช่วงดาวพฤหัสย้ายราศีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็จะอยู่ไปจนถึง 30 พฤษภาคมปี 69 ประมาณ 1 ปีนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 นะคะก็คือเป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงเดิมถ้าเกิดว่าเป็น EP 2 ซึ่งจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์จะเป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงจรนะคะใครสนใจก็เข้าไปรับฟังกันได้เรามาดูดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะแต่ว่าคุณจะเริ่มรู้สึกถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณสงกรานต์นะคะก็คือ 1 เดือนล่วงหน้าจากดาวย้ายเนี่ยนะคะก็จะเริ่มมีอิทธิพลเพราะเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย 6:30 ใช่ไหมคะ 6 โมงเราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วก็คืออิทธิพลน่ะมันมีละอยู่ในภพสหัชชะ คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะซึ่งจะเป็นดาวพฤหัสเป็นส่วนมากนะคะหมายความว่าต่อไปเนี้ยนะคะตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงดาวย้ายออกเลยนะคะคนแวดล้อมเราอะนะคะเขาก็จะมีนิสัยลักษณะเหมือนดาวพฤหัส คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแบบพวกกลุ่มคนที่มีความรู้กลุ่มคนที่มีความแบบยุติธรรม กลุ่มคนที่แบบมีความแบบ สายขาวอะนะคะ มีคุณธรรมชอบสั่งชอบสอนเป็นคนที่แบบเป็นแม่พิมพ์นะคะทำอะไรที่มันแหวก แตกต่างไม่ค่อยได้นะคะต้องแบบสไตล์แบบ โบราณโบราณนะคะ ถูกต้องดีงามอะไรเงี้ยศีลธรรมคุณธรรมนะอาจจะเป็น กลุ่มคุณหมอที่มีคน ยกมือไหว้กลุ่มคุณครูกลุ่มพระนะคะ กลุ่มผู้มีความรู้ต่างๆซึ่งดาวพฤหัสมาในครั้งนี้นะคะเขาก็มีตำแหน่งแบบทั้งประแล้วก็ทั้งอุจจาวิราชแสดงว่าเพื่อนคนที่คุณแบบอยู่รอบข้างเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นคนที่แบบโดดเด่นไปเลยนะคะเป็นอุจจาวิราชถ้าเกิดเป็นคุณหมอก็อาจจะเป็นคุณหมอที่โอ้ยมีชื่อเสียงนะคะอีกบางกลุ่มก็อาจจะเป็นประอาจจะเป็นครูนะคะที่แบบว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครูแบบทั่วไปคือก็จะมีทั้งสองกลุ่มเนี่ยเข้ามานะคะแต่ในลักษณะของผู้มีคุณธรรมผู้ที่คุณยกมือไหว้หรือขอความรู้ได้นะคะทีนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยปีนี้แปลกมากนะคะเขาจะมีการเดินโคจรแบบผิดปกติคือจะแวะ ไปที่ภพพันธุเนี่ยช่วงเดือนตุลาคมนะคะถึงประมาณปลายปีเลยนะเกือบสิ้นปีเลยอ่ะแบบอยู่ภพสาชะเนี่ยแค่4เดือน14วัน4เดือน2อาทิตย์เนาะแล้วก็กระเด้งนะคะไปที่ภพครอบครัวและทรัพย์สินนะคะ อีกนะคะประมาณ เกือบ3เดือน เสร็จแล้วเนี่ยปลายปีก็กระเด้งกลับมาอยู่ในภพสหัชชะนะคะ เลยทำให้แบบดาวพฤหัสเนี่ยแทนที่จะไปแทนเกี่ยวกับเรื่องของสังคม หรือคนรอบด้านเนี่ยพอช่วงปลายปีนะคะ ช่วงตุลาเนี่ยช่วงไตรมาสที่4กลับกลายเป็นว่ามันจะมีอิทธิพลนะในเรื่องของบ้านและครอบครัว เพราะดาวพฤหัสเนี่ยได้เกณฑ์ด้วยนะคะ ได้เกณฑ์ปทุมเกณฑ์แล้วก็เป็นมหาอุดคือเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะคะ แต่ว่าเขาเดินโคจรแบบผิดปกติมันเป็นการไปชั่วคราว ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นอิทธิพลอะไรที่คุณจะต้องเข้าไปสัมพันธ์อะเรื่องของครอบครัวสิ่งดีงามในครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สิน มีโอกาสได้บ้านใหม่ไหมรถใหม่ไหมหรือเรื่องของครอบครัวมันมีเรื่องอะไรแบบดีๆเข้ามาหรือเปล่าเพราะจริงๆดาวพฤหัสโดยมากเรามักจะแทนแบบสายขาวหรือสิ่งที่ดีงามเพราะท่านเป็นประธานของสุภเคราะห์นะคะแต่มันเป็นการเดินโคจรแบบไปแป๊บเดียวไงเลยเหมือนแวะไปอ่ะเสร็จแล้วก็ถอยหลังกลับมาเข้าสู่ภพสหัชชะเหมือนเดิมเรื่องของสังคมคนรอบด้านเนี่ยกลับมามีอิทธิพลอีกครั้งในช่วงปลายปียาวไปจนถึงตอนที่ดาวย้ายออกนั่นเองนะคะคือช่วงวันที่30พฤษภาคม69ดังนั้นดาวพฤหัสจึงมีอิทธิพล หลากหลายนะเพราะว่าก่อนที่จะย้ายก็อยู่ภพการเงินใช่ไหมย้ายเสร็จก็มาอยู่ในภพสังคมปลายปีก็มาอยู่ในภพบ้านและครอบครัวนะแต่โชคดีที่ท่านเป็นดาวฝ่ายคุณธรรมไงมักจะให้คุณมากกว่าให้โทษ ทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าแล้วดาวเดิมพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยนะคะมีดาวอะไรอยู่ในภพสหัชชะนะคะ อาจจะทำให้การมาดีของ ดาวพฤหัสเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ต้องลงไม้ลงมือหรือเปล่าสมมติมันเป็นดาวที่ขัดแย้งกันน่ะมันก็จะทำให้เหมือนคุณครูเข้ามาแล้วตี <laughs> ใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นดาวที่รับกันก็ยิ่งดีเลยใช่ไหมคะซึ่งดาวพฤหัสนะคะก็มาจากภพวินาศและภพสุภะซึ่งทั้งสองภพเนี้ยก็จะเด่นในเรื่องของต่างประเทศเลยมีโอกาสสูงนะคะว่าคุณอาจจะมีเพื่อนเพิ่มนะเป็นเพื่อนต่างชาติเจอกันผ่านโลกออนไลน์หรืออาจจะมีเกณฑ์การติดต่อกับคนต่างประเทศมากนะคะ และนะคะสุภะนี่ก็ยังเป็นเพื่อนที่มีอายุมากกว่าเราก็ได้นะคะหรือมีศักยภาพมากกว่าเราเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มสังคมเดียวกันกับเราแต่ถ้าเกิดพูดในด้านเสียอย่างภพวินาศเนี่ยนะคะก็จะเป็นภพที่มีตำหนิละกันนะคะยิ่งถ้าเกิดในพื้นดวงคุณน่ะดาวพฤหัสลอยโคจรร่วมกันกับดาวดวงเดิมที่เป็นดาวคู่ศัตรูก็อาจจะเป็นเรื่องของการเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับสังคมของคุณอาจจะเป็นพี่คุณน้องคุณนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะที่มันจะมีเรื่องเสียหายอะไรบางอย่างเข้ามาแต่สิ่งเสียหายเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาแบบปรับปรุงปรับตัวนะคะแล้วก็เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณนะคะมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยคุณก็อาจจะมี ลูกเป็นเพื่อน มีเพื่อนเด็ก ติดต่อกับคนอ่อนกว่าเสมอ ชอบเที่ยวสนุกสนุก มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เพื่อนคุณก็อาจจะมีลักษณะนิสัยเหมือนดาวอาทิตย์นะ มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ หรืออยู่ในสังคมแบบที่ทำงานแบบในกลุ่มข้าราชการ กลุ่มพนักงานประจำอย่างนี้นะคะ พอดาวพฤหัสเข้ามาโหเป็นดาวคู่มิตรเลยอ่ะ เลยมองว่าเอ้ยปีนี้นะ กลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมของคุณดีนะคะ มีทั้งผู้มีความรู้ มีทั้งคนที่แบบรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ กลุ่มสังคมที่คุณเข้าไปสังสรรค์แบบสมาคมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนำพาความเจริญก้าวหน้า มาให้กับตัวคุณ บางทีคุณอาจจะมีการติดต่อลูกค้าต่างประเทศนะคะ หรือมีการติดต่อลูกค้าเนี่ย เขาก็จะนำพาแบบความเจริญมาให้เครือข่ายอะไรของเขามาให้นะ เครือข่ายผู้มีความรู้ เครือข่ายผู้ที่มีตัวตนในสังคม ญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ถ้าหากว่าพื้นดวงของคุณมีดาวจันทร์ลอยอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะมีครอบครัวเสมือนแบบเป็นเพื่อนเรานะคะ เวลาไปไหนเนี่ยเราก็อาจจะเดินทางร่วมกันทั้งบ้านนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณก็อาจจะอาศัยนะคะ อยู่กันกับญาติพี่น้องก็ได้ ใช้รถของญาติพี่น้องเวลาไปไหนไปกัน หรือเวลามีบ้านของเราเราก็เอาบ้านไว้เป็นที่แบบสังสรรค์ของแบบญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนฝูงของคุณก็อาจจะเป็นคนลักษณะแบบดาวจันทร์น่ะ อ่อนนุ่มนะ นุ่มนวล เป็นชายที่ลักษณะคล้ายหญิง หรือส่วนมากเป็นผู้หญิงนะคะ มีความหัวอ่อน ทีนี้พอดาวพฤหัสมาเนี่ย ทำให้ภพสหัชชะเนี่ยเกิดความมั่นคงนะ มองว่าญาติพี่น้องของคุณช่วงนี้ก็จะมีความมั่นคงเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกันกับคุณเนี่ยนะคะ พฤหัสเจอจันทร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของเกณฑ์การมีคู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคนโสดเนี่ยบางทีเราอาจจะพบรักนะคะ จากเพื่อนของเราเนี่ยแหละ คนที่อยู่ในแวดวงของเราเนี่ย ที่เป็นในลักษณะดาวพฤหัสอ่ะ ชอบสั่งชอบสอน อายุมากกว่ามาจากต่างประเทศ เป็นผู้มีความรู้ มีโอกาสพบรักนะ เพราะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือจากการเดินทางติดต่อร่วมกัน หรืออาจจะแบบมีคนในครอบครัวแนะนำให้ก็ได้ มีโอกาสมีคู่ ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ในภพสหัชชะ อังคารเนี่ยเป็นตัวคุณเลยนะ คุณเนี่ยก็อาจจะชอบเดินทางนะ ติดเพื่อน ติดพี่น้อง ชอบเข้าสังคมนะคะ แต่บังเอิญดาวอังคารก็มาจากภพเสียด้วย คือจุดหนึ่งอะดี จุดหนึ่งอะมันเสีย มันก็เลยเหมือนมันเขาเรียกว่ามันก็เบรกกันนะ อย่างสมมติเราชอบเดินทางใช่ไหม แต่พอเดินทางเนี่ยก็มักจะเกิดปัญหาก็ได้ มันมีคำว่ามรณะเข้ามา เดินทางแล้วกลับมาอาจจะป่วย เดินทางแล้วกลับมาอาจจะมีปัญหา เราติดเพื่อนติดพี่น้องนะคะ แต่เขาก็อาจจะแบบว่าไม่ชอบสื่อสารกับเราหรือเปล่า เพราะว่าอังคารอยู่ในภพดาวพุธอะ มันเป็นภพดาวคู่ศัตรูอะ การพูดการติดต่อบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ชอบไปหาเขาแต่ก็จะชอบด่ากัน มีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางทีเราชอบเดินทางนะคะ แต่คำว่ามรณะก็มีนะคะ บางทีก็ถ้าจะไม่ไปก็ไม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมีเพื่อนเนี่ยก็อาจจะแบบกลุ่มเพื่อนอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสมาเอ้ยนี่เป็นคู่ที่ดีนะปีนี้คุณต้องเลือกการเข้าสังคมเลยนะคะ สังคมที่คุณอยู่เนี่ยจะทำให้คุณแบบเหมือนมีโอกาสมากขึ้นน่ะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นดาวคู่สมพลสมพลคือเรื่องของผลประโยชน์มาจากภพสุภะคนที่แบบ มีศักยภาพเหนือกันกว่าเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่า อาจจะมีความรู้มากกว่าคนกลุ่มนี้นะคะบางทีเราเข้าไปสัมพันธ์น่ะแล้วเขาเห็นเนี่ยว่าเฮ้ยคุณมีศักยภาพคุณเก่งอะไรหรือเปล่าอย่างดาวอังคารเป็นพวกแบบประเภทคนมีฝีมืออย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เห็นว่าเอ้ยเก่งนี่เคยเห็นเป็นเพื่อนของคนนั้นคนนี้เปล่าอะไรเงี้ยไหนเรียกเข้ามาหน่อยซิอาจจะแบบมอบโอกาสหรืออะไรให้กันกับคุณอย่างเงี้ยให้คุณแบบ มีศักยภาพมากขึ้นนะมีในเรื่องของ connection มากขึ้นมองว่ากลุ่มนี้ดีเพราะสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคุณด้วย ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณมีดาวพุธลอยอยู่ในภพสหัชชะนะคะพุธนี้เป็นเกษตรนะมีความเข้มแข็งคือเพื่อนพี่น้องของคุณนะอาจจะทำธุรกิจเป็นนักพูดนักคิดวิเคราะห์นะคะแต่คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยถูกกันก็ได้นะเพราะว่าดาวพุธมาจากภพอริด้วยอ่ะเพื่อนดีนะแต่เวลาคุยกันแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกใจกันก็ได้นะหรือแบบบางทีเราทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายการติดต่อการเจรจาเนี่ยเรามักจะทำได้เก่งนะคะแต่มันก็อาจจะเจอต่อหมายถึงว่ายิ่งขายเก่งยิ่งทำธุรกิจเก่งก็เจอศัตรูเยอะนะคะหรือยิ่งขายเก่งทำธุรกิจเก่งจะชอบแบบเจอแต่เคสยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันมีคำว่าอริติดเข้ามาด้วยในเรื่องของการติดต่อของคุณนะคะพอดาวพฤหัสมาเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นกลุ่มดาวประเภทเดียวกันเลยอ่ะพฤหัสเป็นครูใช่ไหมดาวพุธเป็นนักปราชญ์โอ้โหแบบเหมือนกับคนที่อยู่รอบตัวคุณในช่วงปีนี้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้เยอะ เป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะนักธุรกิจก็ต้องแบบคิดวิเคราะห์ว่าคุ้มไม่คุ้มนะคะคนมีความรู้เยอะก็แบบเธอพูดอะไรมาเธอรู้หรือเปล่านะคะทำให้สถานการณ์คนรอบข้างของเราอ่ะเป็นคนที่เก่งจริงนะคะในสายงานของเขาแต่บางทีเราอาจจะดิวยากเหมือนกันนะ การเข้าไปหาเงี้ยนะคะคุณแบบ เก่งจริงหรือเปล่าคุณรู้จริงไหมสิ่งที่คุณพูดมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะต้องแบบเหมือนพยายามแบบอัปเกรดตัวเองขึ้นมานิดนึงอะนะคะด้านของการแบบรู้มีความรู้มากหน่อยนะคะมีเทคนิคมากหน่อยเพราะคนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยนะคะจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าได้นะคะบางทีการที่ทำให้คนที่เป็นครูใช่ไหมยอมรับคนที่เป็นนักธุรกิจยอมรับก็จะทำให้คุณเจริญเติบโตในหน้าที่การงานใน connection ของคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบพูดไปงั้นๆความรู้ไม่ลึกเอามาอวดอ่ะคุณก็อาจจะต้องเจอปัญหาเหมือนกันเพราะมันก็มาจากภพ พุธมาจากอริดาวพฤหัสมาจากวินาศนะทำให้ชื่อเสียงเราเสียหายได้ คุณจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการเข้าสังคมจงรู้ให้ลึกจงพูดให้ถูกต้องนะคะสิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพฤหัสนะคะลอยอยู่ใน พื้นดวงเดิมเนี่ยอันเนี้ยคือมันเหมือนเรื่องเดิมเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะไม่ค่อยโดดเด่นนะกลายเป็นว่าเหมือนมีพฤหัส2ดวงอ่ะเป็นการแบ่งอ่ะเรื่องของแบบเพื่อนหรือสังคมของคุณเป็นกลุ่มดาวพฤหัสอยู่แล้วปีนี้ก็เป็นเหมือนกันอย่างนี้แหละเฉยๆนะคะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะทีนี้ถ้าเกิดคุณมีดาวเกตลอยในภพสหัชชะโอ้โหเกตเนี่ยได้ตำแหน่งสูงสุดเลยเป็นมหาอุดเพื่อนคุณก็อาจจะเป็นแบบพวกคนต่างชาติแหละนะคะคนแปลกๆนะคะคนที่แบบมีความสร้างสรรค์คนที่แบบมีนวัตกรรมไฮเทค ทันสมัยนะหรือเด็กกว่าชอบเอาแต่ใจเป็นลูกเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเพื่อนคุณก็อาจจะเป็นลูกเทพเลยจริงๆก็ได้นะคือมีเพื่อนเป็นพระเจ้าอะเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะไปไหนมาไหนก็จะต้องแบบแวะหน่อยไหว้ ท่งไหว้เทพหน่อยที่ไหนเขามีอะไรเด่นๆแล้วก็จะเข้าไปไหว้หน่อย คุณอาจจะเก่งนะคะในเรื่องของแบบพวกออนไลน์เรื่องของแบบภาษานะคะต่างประเทศด้วยนะคนกลุ่มนี้ทีนี้พอมีดาวพฤหัสมาเขาเป็นประเภทเดียวกันเลยนะคะคือดาวเกตอ่ะเขาอยู่ตรงไหนเขาสนับสนุนตรงนั้นนะคะภพนั้นอยู่ร่วมกันกับดาวอะไรก็สนับสนุนให้ดาวดวงนั้นยิ่งแบบดีขึ้นไปอีกนะคะแล้วการมาของดาวพฤหัสทำให้คุณอาจจะมีเพื่อนที่แบบ ปกติก็ล้ำอยู่ละไฮเทคเทคโนโลยีนะคราวนี้แบบมีดาวพฤหัสมาเป็นผู้มีความรู้แบบ มากขึ้นไปอีกอะนะคะเป็นความรู้แบบลึกล้ำพวกกลุ่มด็อกเตอร์นะคะกลุ่มศาสตราจารย์กลุ่มเกจินะคะหรือถ้ามีความรู้เนี่ยก็จะแบบโหรู้ลึกรู้จริงเป็นวิชาการเป็นแบบเฉพาะกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และคุณก็จะมีโอกาสได้แบบไปมาหาสู่นะกับคนในลักษณะนี้คนกลุ่มนี้ก็จะยิ่งสร้างให้คุณแบบเหมือนมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าดาวพฤหัสมาจากภพที่ดีภพสุภะค่ะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองมาจากการติดต่อคนที่เป็นในลักษณะของดาวพฤหัสเกตนะคะคนที่มีความรู้แบบเชิงลึกนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวศุกร์ลอยอยู่ในภพสหัชชะดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะคือปทุมเกณฑ์มันก็เหมือนแบบเราอาจจะชอบแบบเข้าสังคมนะคะเสียเงินน่ะไปกับเรื่องของแบบการสร้าง connection การสังสรรค์เรื่องของสมาคมเพื่อนฝูงออกไปก็ต้องแบบแต่งตัวดีนิดนึงนะคะแต่พอเรามีสังคมเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ สร้าง connection นะคะได้เงินเหมือนกันนะคะแล้วดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะถ้าเกิดคนมีคู่นะคะก็อาจจะได้เจอจากเพราะว่าการเข้าสังคมนี่แหละนะคะหรือคู่เราเนี่ยนะคะก็มาจากคนที่เป็นเพื่อนเดียวเพื่อนกลุ่มก้อนเดียวกันได้คู่จากการแบบ เดินทางนะคะไปสังสรรค์พอดาวพฤหัสมาจริงๆพฤหัสกับศุกร์เนี่ยก็จะเป็นดาวแบบคนละขั้วแบบศุกร์อ่ะมันเป็นเรื่องของกิเลสใช่ไหม รักโลภโกรธหลงแบบอยากปรารถนาเงินตราพฤหัสก็จะเป็นแบบสายขาวธรรมะธัมโมน่ากราบไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยกลายเป็นว่ากลุ่มเพื่อนของคนในปีนี้นะก็จะมีความแตกต่างนะคะเราชอบเข้าสังคมเจอคนที่แบบสวยๆหล่อๆใช่ไหมคนดูดีแต่พอมีเพื่อนสไตล์คุณครูคุณป้า เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ ชีวิตเราเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่เรื่องของการวางตัวเหมือนกันนะคะบางทีเราไปเข้าสังคมมากๆใช่ไหมผู้ใหญ่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราช่วงเวลานี้ก็อาจจะมองว่าอะไรอ่ะแบบทำไมเขาแต่งตัวโป๊แต่งตัวเวอร์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่แบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้พฤหัสก็อาจจะมาสั่งมาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้การวางตัวของคุณเนี่ยก็จะดูยากลำบากหน่อยนะบางทีอยากเที่ยวนะคะแต่ตอนเช้าก็ต้องไปเรียนไปเจอแบบสังคมแบบ วิชาการพอตอนเย็นก็ออกไปเที่ยวนะคะแล้วชีวิตก็อาจจะแบบมีเรื่องให้ต้องทำอะไรหลายอย่างอาจจะมีความรีบเร่งในชีวิตหน่อยนะในปีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าพื้นดวงคุณมีดาวเสาร์ลอยอยู่ในภพสหัชชะอย่างเงี้ยนะคะก็คือเหมือนงานคุณน่ะก็มักจะทำกับ ญาติพี่น้องนะคะหรือเพื่อนของคุณนะคะหรือแบบ การทำงานของคุณก็มักจะมาจาก connection นะคะการเดินทางติดต่อไปเครือข่ายอะนะคะเป็นส่วนหนึ่งทำให้คุณมีงานนี่แหละแต่ทีนี้พอดาวพฤหัสมาเขาเป็นดาวคู่ศัตรูนะการทำอะไรแบบเดิมๆเครือข่ายเดิมๆวิถีเดิมๆคนเดิมๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนออกไปเพื่อความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นคุณอาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะแต่ คุณต้องปรับแผนคุณอาจจะทำในลักษณะเดิมๆกับคนกลุ่มเดิมๆคุณต้องปรับ ให้มากขึ้นนะคะ อาจจะใช้แบบดาวพฤหัสก็ได้ใช้ความรู้มากขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณ อาจจะไม่อยากทำกับกลุ่มเดิมนะคะสังคมเดิมๆก็เป็นการปรับเหมือนปรับตัวเองออกไปเลยอ่ะเป็นการทำงานร่วมกับคนกลุ่มใหม่ก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวราหูอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยนะคะคือเพื่อนคุณน่ะก็มักจะเป็นกลุ่มราหูเนี่ยแหละนะคะอาจจะมีเพื่อนต่างชาติเยอะนะเพื่อนแปลกๆเป็นนักการเมืองทำงานมูลนิธินะคะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าสัวนะคะทำงานบันเทิงนะคะเป็นพวกแบบสายเปย์นะคะหรืออาจจะแบบเทาๆ dark ๆนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะก็มักจะช่วยในเรื่องของความสำเร็จของคุณแล้วกันนะคะแต่ทีเนี้ยถ้ามันเป็นทำนองว่าเพื่อนคุณสาย dark หน่อยดาวพฤหัสมาครั้งนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะแปลว่าอะไรที่มันอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ที่มันไม่ถูกต้องนะคะที่มันมัวมัวเทาๆนะคะอย่างเช่นบางทีอาสาใช้แปลว่าการเดินทางเหมือนกันนะบางทีคุณอาจจะชอบไปเที่ยวอะไรที่แบบกลางคืน dark อะไรอย่างเงี้ยช่วงทุกทีไปไม่เคยมีปัญหาเพราะเพื่อนเป็นเจ้าของกิจการไม่เคยมีปัญหาแต่ครั้งนี้อาจจะมีก็ได้ ดาวพฤหัสเนี่ยก็จะมาตรวจสอบนะคะว่าเฮ้ยไอ้ที่ไปเนี่ยไอ้ที่ติดต่อเนี่ยไอ้ที่สังคมของคุณเนี่ยมันราหูมัน dark ไหมถ้ามัน dark ทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยมักจะเจอต่อนะมักจะเจอตรวจสอบนะคะหรือถูกห้ามอย่างคุณเป็นเด็กอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็อาจจะแบบเพื่อนๆคนนี้ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แบบไม่ต้องคบไหมผู้ใหญ่จะมาปรามนะในเรื่องที่มันไม่ค่อยถูกทำนองคลองธรรม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้านดีอ่ะราหูจริงๆก็คือเรื่องของโอกาสนะคะเรื่องของคนต่างชาติใช่ไหมแปลกนะคะสังคมที่มันมีอยู่ความเป็นแบบตัวตนน่ะนะคะแต่คราวนี้สังคมของคุณเนี่ยก็จะมีความเป็นดาวพฤหัสมากขึ้นด้วยนะคะคือเป็นแบบคนที่มีความรู้ไม่ใช่แบบราหูอย่างเดียวคือเอาตัวรอดเก่งแบบเป็นโลกาภิวัตน์แต่ก็มีแบบความรู้คุณอาจจะได้เพื่อนกลุ่มใหม่ที่เป็นเพื่อนที่แบบเป็นนักปราชญ์นักคิดวิเคราะห์นะคะคือเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญคือหลอกไม่ได้อะความรู้ก็เยอะนะคะการเอาตัวรอดก็เก่งคุณอาจจะมีเพื่อนแบบเลิศๆนะปีนี้ ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีดาวมฤตยูลอยอยู่ในภพสาชะเนี่ยเพื่อนพี่น้องของเราอะนะคะก็อาจจะมีน้อยนะคะคุณอาจจะไม่ ชอบเข้าสังคมนะคะไม่ชอบไปไหนกับใครนะคะหรือถ้าเกิดไปเนี่ยคือถ้าเกิดมีก็อาจจะดีไปเลยอ่ะเป็นกลุ่มดาวมฤตยูนะคะแบบเป็นใหญ่เป็นโตไปเลยแบบเป็นคนที่คนรู้จักเพื่อนฉันนะโหเป็นบิ๊กบอสจากตรงนั้นตรงนี้นะหรือไม่ก็แบบมีเพื่อนนะก็เป็นแบบพวกคนแก่ไปเลยนะหรือไม่ก็เป็นพวกแบบ มีโรคประจำตัวนะหรือมีเพื่อนน้อยพอดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยเขาเป็นดาวที่ส่งเสริมไปในทางดีนะเอ้ยคุณจะมีเพื่อนแบบว่าที่เป็นกลุ่มแบบคุณหมออะกลุ่มคุณหมอแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนโบราณคือคนที่มีความรู้ในเชิงแบบดาวมฤตยูอ่ะคือแบบโรคแบบเฉพาะทางนะคะหรือแบบเป็นผู้แบบ เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นคนที่มีความรู้เชิงลึกๆมากนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ จากเพื่อนที่ไม่ค่อยมีเนี่ยนะคะก็จะมีเพื่อนดีมากขึ้นในปีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วอ่ะก็จะได้เจอแบบคนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความรู้มากขึ้นอาจจะเป็นกลุ่มคนต่างชาติกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่านะมองว่าปีนี้เพื่อนดี หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าญาติพี่น้องของคุณน่ะนะก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของ ดาวพฤหัสมฤตยูอ่ะอาจจะแบบมีเรื่องของการเรียนการศึกษาไหมนะคะเขาปกติแบบเป็นดาวมฤตยูใช่ไหมไม่ค่อยสังคมไม่ค่อยออกไปไหนปีนี้ก็อาจจะแบบอยากจะไปเจอผู้เจอคนอยากจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะของดาวพฤหัสบวกดวงเดิมใครอยากรู้ว่าพฤหัสบวกดวงจรอ่ะมันจะเป็นยังไงช่วงเดือนไหนนะคะมันจะดีอะไรกับเราหรือเปล่าก็ไปตามที่ EP 2